ที่เท้าแม่หนึ่งครั้งให้หน้าผากจดเท้าแม่เลยไม่ต้องรังเกียจเดียดฉันดีมากต่อไปที่เท้าพ่ออีกหนึ่งครั้ง เอาละหลังจากนั้นตักน้ำราดที่เท้า คุณแม่ก่อนนะครับคุณแม่ก่อน ล้างไปถูมือถูไปไม่ต้องไปรังเกียจเดียดฉันนะครับ ต่อไปที่คุณพ่อ ลองก้มลงกราบอีกครั้งหนึ่ง ครับเลื่อนไปที่คุณลุงคุณอา ไป ที่มือ ใครก่อนใครก่อนเอาได้เอาไม่เป็นไรนะยื่นมือมาละท่านญาติพี่น้องที่มีเกียรตินะครับยื่นมือมารับจากหลานนะครับ ลากไปที่มือลงลากที่มือเท้าไม่ต้องหรอกครับเท้าเอาพ่อแม่แค่นั้นพอแล้วก็ไล่ไปเลยครับไล่ไป แค่มือพอแล้วครับ ครับดนตรีบรรเลงได้เลยครับดนตรีครับ